อ่ะแสดงคุณใส่กุญแจมือมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
ใส่กุญแจมือเรื่องอะไร
พี่พี่โอ้ย
อย่าดื้ออย่าดื้อใส่กุญแจมือ
สารวัตร
อย่าขัดขวาง
ผมไม่ได้ขัดขวางมันคุยกันได้
อย่าขัดขวางอย่าขัดขวาง
ผมไม่ได้ขัดขวางเอาเวลาเนี่ยเนี่ยมาจับแบบเนี้ยผมว่าเอาเวลาไปตามรองเท้าให้แจ๊สดีกว่าเชื่อผมดิ
นะคุณคดีเขาอยู่สอนอมีนบุรีผมไปข้ามหน้าข้ามตานี่ผมเคลียร์คดีนี้
พี่อย่างนี้พี่ยังมาได้เลยพี่พี่ไปสืบอะไรสืบนครหุบเนี่ย
นครบาล
นั่นแหละก่อนบาลพี่ก็หุบมาก่อนพี่
คุณจะบ้าไม่ใช่ดอกกุหลาบ
พี่ผมว่าเอาเวลาไปตามดีกว่าว่ารองเท้าตอนนี้อยู่ไหนแล้วพี่
ก็คุณก็ไปต้องไปเสือกอะไรคุณแจ๊เขาหรอกเดี๋ยวเขาก็นี่เอง
ผมเป็นห่วงน้องผม
ไม่นะพี่ไม่นะไม่บังกล้องผมนะพี่ถอยไป
อย่างนั้นคุณได้นะคุณจะ
พี่ผมว่าเอาเวลาเนี้ยไปช่วยหารองเท้าน้องผมดีกว่าพี่เพราะว่ามันหลายคู่ด้วยแล้วน้องผมก็มาเป็นห่วงรองเท้าพี่
สอนอมีเขาจัดการ
เข้าใจไม่งั้นมันก็ยังไลฟ์สดด่าน้องผมอยู่พี่
เอางี้
นะผม
ผมไม่จำมึงแล้วไป
จับเรื่องอะไรครับ
ฮะ
จับเรื่องอะไร
มึงอะ
ทำไมจับเขาทำไมอะสารวัตร
พูดเยอะสุดเลยไอสัตว์มานี่
ไปเข้าใจผมไปได้อยู่แล้วพี่แต่ว่าพี่ต้องเอาเวลาไปจับหารองเท้าให้น้องผมพี่มาหลายคู่พี่เข้าใจเปล่า นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนแล้วไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
พี่พวกผมต้องไปโรงพักไหม
สารวัตรแกไปแล้วครับ
เอาแล้วพี่แล้วพวกผมทำไงเออก
ลับบ้านเนี่ยครับรออะไรครับ คุณไปด้วยนะฮะ
คุณเรื่องอะไรครับพี่
มีสายรายงานมาว่าตอนนี้คุณกำลังดำเนินการนะครับผมกำลังจะจ้างวานฆ่าภรรยามาเชิญเลยครับ มาเลยฮะเชิญเลยฮะ แล้วคุณมีอีกหนึ่งคดีนะฮะยักยอกเงินร้านบะหมี่ด้วย กล้องวงจรปิดเขามีอยู่นะฮะ
มีมีเยอะมาก
ล่าสุดคุณขโมยไปเท่าไหร่ฮะคุณพูดมาเลยฮะยอมรับจะได้
ผมไม่ได้ขโมยตอนนั้นผมหยิบสามพันสี่พัน
ตอนตอนล่าสุดมีด้วย ล่าสุดมีด้วยสามพันสี่พันก็ถือว่ายักยอกนะครับ
ก็ยักยอกไงแล้วคืออะไรฆ่าเมียคืออะไรวะ
ไม่มีข่าวมาฮะ
มึงไอ้ไอ้แจ๊สสปุกนิกป่าวะ
ผมสารวัตรแจ๊สสารวัตรแจ๊สครับ ผมสารวัตรแจ๊สนะ ผมสารวัตรแจ๊สนะ
เอาไหมตรงนี้ไหมล่ะ
เอายอมแล้วกัน